โย มึงตัวหน้ามึงเดินกดดิ
ใช่ใช่
เซฟแรงแล้วแหละที่แบก
เยี่ยมพี่
ไม่รู้ยืนหน้ายืนยืนประคองอย่างนี้แหละพี่
เดียวตัวที่ใกล้ที่สุดที่เขาจะทุ่ม
เยี่ยม
กายยินตำแหน่งไม่ได้แล้ว
ชิงไปชิงไปริมเส้นแต่ไปแต่ไป
เยี่ยมเยี่ยมไม่ฟาวไม่ฟาว
สวย
ไปเร็วไปเร็วกว่า
เปิดช้าได้เปิด
ใจเย็นใจเย็น
ช้าได้เปิด
เยี่ยมง่าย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 
ออกมาดิเปิดออกมาดิมึงกว้างเปิด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เยี่ยมเฟิร์สเยี่ยม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสอนกันสอนกัน สอนหน่อยสอนเพื่อนหน่อยสอนเพื่อนหน่อยสอนเพื่อนหน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่เป็นไรริวไม่เป็นไรไม่พวดไม่พวดริวยืนยืนยืนบอลเรานำบอลเรานำ
เขาให้กันยังไง ขึ้นหลุดเลยอ่ะเออแต่มันขาดเกินเยอะ เพราะเขาเล็งอย่างมาโผดดิ
เน็ตเดินมาเน็ต
กระจก
หมดเกียร์น้อง
เขาเยอะโยนอย่างเดียว โยนเราโยนเราของโบพิงดิ
ไม่เกิดว่าฝ่าย
ของโบพิง เราไม่ค่อยได้ลูกพิงบน
เรื่องรีบน้องบอลเรานำบอลเรานำเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆ สวย ไป
ไกลอีกแล้ว
เยี่ยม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เทคเทคนิคดีได้แต่ว่า เบสิกบ่ค่อยแน่
สวยสวย
แต่เทคนิคความคิดแผ่วๆ
ให้เสียงให้เสียง
แต่ว่าแต่ว่าพื้นเบสิกบ่แน่น
ให้เสียงให้เสียง
พื้นฐานบ่ค่อยดี
ใครใครก่อนนะ
แม่นว่าแม่ที่แล้วอยู่แม่ที่แล้วบ่
เฮ้ยแล้วคือคนตีว่าจะเป็น
เราเริ่มปรับจังหวะทีม
เออ ว่าคันเฮาได้ลงแตลมันสิ อาจจะว่าเกมได้
เป็นหูจักจังหวะทีม
เราได้เราได้เราได้ เดี๋ยว
เสียพาเขาพิงเยอะ เยี่ยม ฟาวจานจานจังหวะแรกอ่ะ
ใจง่ายเฟิร์สใจง่าย
เปิดออกเปิด ออกบอลเปิด
สวย
กล้าไปกล้าไป ยิงยิง
สวยจบได้จบจบได้จบเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเฟิร์สเยี่ยม
กัดจะรอบอลก่อนกัด
หลังหลังหลังดันไกลเยี่ยม
สอนเพื่อนหน่อยสอนเพื่อนหน่อยให้เสียง
เยี่ยมเยี่ยมใจเย็นใจเย็น
ไปไปไปบุกบุกบุกขึ้นบุกขึ้น
เลือกเลือกเลยเลือกเลยจะให้ใคร
เดี๋ยวฉีกดิฉีกไปขวาดิเร็ว
ไปเลยไปเลย
ริมเส้นริมเส้นริมเส้นว่างริมเส้นว่าง
ง่ายง่ายๆเล่นกันง่ายๆ บอลง่ายๆบอล
เยี่ยม
เล่นกันง่ายๆน้องกันง่าย
อย่าอย่าอย่า
กัดให้
สวยเร็ว
เยี่ยม
ไปเร็วยิงเลยยิง
เร็วจบเร็ว
โอ
ไอ้สัตว์โอ้
้ยหลอก
ยเยี่ยมเยี่ยอะไรมึงเนี่ย
แต่แต่โคตรสวยแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเกือบหล่อเลยไอ้สัตว์
ตกใจเจ้าของตกใจเจ้าของเฮ็ดเองเลยที่เมื่อกี้
จบได้จบเพื่อนจบได้จบ
อย่าอย่าเสียนะอย่าเสียนะสวยเยี่ยม
เยี่ยมเร็วเยี่ยมเยี่ยม
ชิปด้วย
เต้เดี๋ยวยี่ห้าเปลี่ยน
กัดกัดกัด
ได้ไหมได้ได้ได้ยังได้แล้วเนาะเดี๋ยวยี่ห้าเปลี่ยนเดี๋ยวเราเอาเฟิร์สขึ้นไปเล่น
เฮ้ยปล่อยเขากลางเฮ้ย เป็นว่าเขาเขามีลูกนี่แหละ แกค่อยยืนได้
พี่เพชรไปยัง พี่ไปเปลี่ยนเนี้ยก็ได้
เต้มาเลยก็ได้
เต้ก็มาเลยพี่เปลี่ยนเนี้ย
สอง
ยันไอ้เน็ตก็ได้พี่
แล้วดันบูทขึ้นมาเล่นกลาง
เอา
ไกลค่อยให้โจ้
เฮ้ยให้เสียงพี่
เน็ตเน็ตเน็ต
ขวาขวา
กัดนี่ว่างกัด
ซ้ายมา
ไป
เดิน
ง่ายง่าย
สามสาม
ไกลไกลไกล
เปิดเข้าอ่ะ
เออใช่ใช่เปลี่ยนสาม
เน็ตเน็ต
ไกลไกล ไกลไกลเล่นไกล
เต้เล่นเต้เต้เต้ริมริมริม แล้วให้โบ๊ทยืนกลาง เต้กับโจ้ริมเส้นสองฝั่งเลือกเอาว่าใครอยู่ให้โบ๊ทยืนกลางโบ๊ทจ่ายบอลดี แล้วแล้วดันเฟิร์สเล่นหน้า เฟิร์สให้ยืนค้ำ เต้โจ้สองสองข้างเล่นปีก
เปิดให้เปิด
ยิงได้ยิงเลยพี่ หลังหลังหลังอย่าลอยพี่
หลังเหลือไว้หน่อยหลังอ่ะ
เยี่ยมโบ๊ทโบ๊ทกว้าง
ยิงเลย
ข้างข้างข้างสวย
ยิงแม่งเลย
เขากล่าวเสมอเลยนั่นที่หน่วยการเขากล่าวแค่ เร็ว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 ไกลเร็วไกลโบ๊ทยืนกลางนะโบ๊ทยืนกลางนะเฟิร์สเฟิร์สหน้านะเฟิร์สเฟิร์สเล่นหน้าเลย พี่พีทลงหลังก่อนครับพี่พีทลงหลังก่อน เดี๋ยวให้โบ๊ทยืนกลาง โบ๊ทยืนมิดฟิลเลยนะโบ๊ทโบ๊ทยืนมิดฟิลเลย
กัดยิง
เยี่ยมเร็วเร็วเร็ว เต้ริมเล่นริมข้าง
พี่พีชหลังนะพี่พีช
สวยสวย
มันมันกระดอนออกซ้ายพอดีแต่ไม่ได้
ว่าอยู่ ว่าถ้ามึงจบมีโอกาสเข้าเลยนะเนี่ย
ไม่จะยิงนั่นแหละมันติดมันติดด้านขาซ้ายอยู่นะ เฮ้ยประตูประตู
ง่ายๆน้องง่ายๆสวย ปีกบอลหน่อยปีกบอลหน่อยเดี๋ยวให้เฟิร์สเล่นหน้าให้เฟิร์สเล่นหน้า โอ้ยคุยกันคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนบัว
เล่นปีกเหมือนเดิมดีกว่า
หลังเข้า
พี่จำ
บดบด
ผมว่าผมเล่นปีกเหมือนเดิมดีกว่า
หมดแล้วมาเด้อ
เล่นหน้าไม่เหมือนหรอกผม
สวย
มึงไปยืนโคตรเหลี่ยม สวยพี่ เคลียร์นะครับพี่พีท เคลียร์นะเคลียร์นะ
พี่ไม่ยากพี่ไม่ยาก ด้านบน
สวย
ดูตัวดูตัวเด้อ
ประตูให้เสียงน้องประตูให้เสียง
บดบด
กัดออกบอลกัด
สวย เดี๋ยว
กัดกัด ไม่ กัดไม่ต้องออก ยืนต่ำกัดยืนต่ำไม่ต้องขึ้นแล้ว
สวยสวยโบ๊ทสวย หยุดมา
โอ้ย
ประตูกล้าเล่นหน่อยเด้อประตูสั่งเลย
แอนมาเลยอ่ะ
ชื่ออะไรนะ พิงใช่ไหมชื่อพิงไหม
จริงไหม
จริง
ใช้เสียงเยอะ
ยินหรือเปล่าวะ
เยี่ยม
โอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวกันให้คอ
ว่ามันไม่ใช่ชุดแล้ว
เขาใช้ความ
เสื้อไม่ทันซัก เดี๋ยวเดี๋ยวให้โชว์รายงาน
ช่วงมาสั่งแล้ว กรรมการไม่กดเวลาเลย
นี่เขาไม่มี ไปไปไป นิดเดียวนิดเดียว
ก็ไปไอ้ก็แค่ก็แค่ก็แค่
ไปลูกนอนนะ
เขาไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วนะทีนี้ เขาไม่มีตัว
ใช่ใช่ครับเขากำลังหมดตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังหมดเลยดูดูได้เห็นเห็นได้ชัดเลย ว่าเขากำลังหมด
บอลเขาโยนอย่างเดียวตอนนี้
ใช่ บอลบอลคือเขารอหมุนอย่างเดียวเลยตอนนี้คือเขาคิดว่าเขาเขาต่อบอลไม่ได้แล้ว
บัวมันไม่เตะอะไรดูตรงนั้น
ไม่อยากเปลี่ยนเลยล่ะ ไม่อยากเปลี่ยนเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเล่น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 ก่อน
ปิงยะ
ไปไปไปเฟี้ยวไปแทงเลยแทงเลยพี่
ยูพาไปยูพาไป
ลูกสูตรลูกสูตร มันเท้าเหรอ แต่ไม่ได้
แล้วเอาน้องเอาแล้วเอา
แต่ได้ โอ้ย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
อยู่เร็วฟิว โยนเลยโยนเลย เดินเลยเดินเลยเดินเลย สวนเลยน้องสวนเลยเล่นเร็วเล่นเร็ว สวนเลยเดินเดินเดิน น็อตสักหน่อยเปลี่ยนด้วยเพื่อน
เฮ้ยประตู สวย เอาให้ประตู รอให้ประตู
เดี๋ยวได้ชวนเดี๋ยว
ฟิวเติมหน้าช่วยน็อตเลยฟิวเติมหน้าช่วยน็อตเลย
คิดออกไหม
เยี่ยม
ลงเขาหยับ
เยี่ยม ไปไป ไป ไปกลางได้สวย
ขวาขวาขวา
ไปเต้เยี่ยม เยี่ยม แม่งพี่บอยทำไมยืนตำแหน่งยิงเลยวะ เชี่ย
บอกก็ได้ไปเต้ใส่
นิ่งอ่ะไม่มีหลงไม่มีอะไรเลยอ่ะ ง่ายสวย พี่พีทดูช่องนะพี่พีท ไปเต้สวยฟิวลากไป พี่บอยโคตรนิ่งอ่ะให้ man of the match เลย ไม่พวดไม่พวดไม่พวด
สวยเดียว
กำลังไม่เมื่อย
ไปน็อต ปากกลางน็อตปากกลางน็อตปากกลาง น็อตปากกลาง ไปไป ไปขวาลงขวาลง กัดกัดกัดยืนกลางนะดอดอดอให้ยุดทีหลังฟิวฟิวเล่นหน้าเลย สวยสวยเพื่อน
ไม่มีแรงวิ่ง
เยี่ยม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  สวยยุด ยุดออกง่ายยุดออกง่ายริมเส้นสวย เยี่ยม เราได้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  ยุดยุดหลังมึงยุดหลังมึงยุดหลังมึง ยุดหลังมึงหลังมึงหลังมึงเลย ไปเลยไปเลยไปตอนหน้าเดี๋ยวมันเข้า
จำเสียเลย กูเอาเนื้อเตะบอลมันยัง
ง่ายง่ายครับง่ายพี่พีพาไปพี่พีพาไป
มันยังแหลมต่อเลย แล้วเดี๋ยวมาตาย
ยุดเขาส่งมันตกมันตกเข้ากลางพี่พีพี่พีพี่พีสวย
เล่นเรื่อยๆ
ไอ้โจ้ไอ้โจ้หรือเปล่าวะ
ได้
จานสวย
รองเท้าไหมพี่ พี่ดูรองเท้าผมดิ
น้องยิงได้ใช่ไหม
ยิงได้ ยิงลูกแรกเลย
สวยเลย
สวยสวยสองข้างสองข้างสองเสาเลยสองเสาเลย
เต้ซ้ายได้ไหมล่ะ บังดีๆบังดี
สวย
โอ้ย
เยี่ยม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 
จับเลย
เอาไว้เลยเลย
เดียวเดียวเดียว โจพี่หลังนะ
ยุดไปยุดไป
เอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่น เอาบอลมาเล่น
หลังนะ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 
หยุดหยุด หยุดหยุด
มามาพี่
ทำลายจังหวะนะครับทิมจังหวะแรกเลย
เยี่ยมหยุด ไปเลยพี่สวย เดินเลยนะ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 เดินเลย
ทีมทีมเลยฝากทีมเลย
แต่มันยาว
เยี่ยม ไปพาไปพาไป
รถอย่างนี้เยอะเลย
ไปน้องไป
กว่าใหญ่กว่าโอเค
เดินขึ้นหน่อยเดินขึ้นหน่อยเดินขึ้นหน่อย
บอลทีมเลยบอลให้ทีมพักให้ทีมพัก เอ๊
เฟิร์ส เฟิร์สไปเปลี่ยนพี่เพียรไหม แล้วให้น้องไปยืนหลังเดิมให้เฟิร์สไปกลาง
เออ ใช่ใช่
พี่พีชแกหมด โยนโยนใจเย็น สวยไปไปไป
เอาตัดเลยทีตัดเลย
พี่ครับพี่ พี่พี่
เวียน
กันกันลงไปเล่นหลังเหมือนเดิม
การซ้อนหลังเลยนะการซ้อนหลังเลย
ตัวนะครับตัวไม่ว่างไม่ว่าง บอลถึง
ไปไป
โอ้ยบอลแม่
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
ไอ้บอลมาเล่นเร็ว
มาเล่นมา
เอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่นเร็วเร็วเร็ว
ขออีกลูก
ขออีกลูกน้องขออีกลูก
พี่เพชร
ขออีกลูกขออีกลูกการการสอนเพื่อนพี่หน่อยนะสอนเพื่อนพี่หน่อยนะ ยุดมึงแซ่ได้แซ่เลยเด้อเดินเลยนะน้อง